สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแตงจาก Channel Sale Tang นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับแตงมีรถยนต์ Xpander ครับตกแต่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมเป็นทางเลือกนะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคันนี้ครับแตกต่างจากคันอื่นยังไงนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถนะครับแต่งสไตล์นะครับกระจังหน้าแบบ X-Phard นั่นเองนะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะ แต่งรถนะครับแบบไหนสไตล์คุณนะครับอันนี้เราออกแบบเองได้นะ แต่ว่าคันนี้แต่งแบบไหนเดี๋ยวแตงพาไปดูกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งอยู่ด้านหน้ารถ Mitsubishi Xpander นะครับผม สิ่งที่ตกแต่งเข้าไปสำหรับด้านหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมเขาจะมีเป็นตัวอักษรคำว่า Xpander นะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยนะครับ เลือกสีได้เช่นเคยนะ สีดำ สีแดง สีเงิน แล้วแต่ชอบ อันไหนสไตล์คุณคุณเลือกได้นะครับ ต่อมาครับเนี่ยโดดเด่นเห็นแต่ไกลครับผม ตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรง X-Phard นะครับผม request มาอยากได้นะครับเราก็ทำการติดตั้งให้นะครับผม ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นตกแต่งสไตล์ Alphard นะครับ แต่ยังมีโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงนี้สีแดงนะครับ ดูโดดเด่นนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับที่แบบใครอยากตกแต่งรถออกมาเท่ๆนะก็สามารถเลือกแต่งเป็นกระจังหน้าทรง X-Phard แบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมต่อมาครับคันนี้ครับก็ติดชุดแต่งเข้าไปเพิ่มนะครับสเกิร์ตด้านหน้าครับจะเป็นสเกิร์ตชุดแต่งของตัววิกเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งวิกเตอร์เขาจะมีไฟหรี่นะครับสีขาวด้านล่างอยู่ตรงนี้นะเป็นเหมือนไฟ daylight นะครับอยู่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็เขามีการเล่นสีนะครับก็จะเป็นขีดสีแดงตัดคู่กับสีดำซึ่งก็สวยงามดูลงตัวนะครับตัวชุดแต่งวิกเตอร์ครับตัววัสดุเขาจะเป็นชุดแต่งนะครับเป็นพลาสติก ABS ให้รูปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวชุดแต่งเนี่ยมันก็ดูเข้ารูปสวยงามลงตัว ติดออกจากศูนย์ไปเนี่ยมีรับประกันให้ด้วยนะครับผมต่อมาครับไฟหน้าก็มีการอัปเกรดนะครับทำเป็นไฟหน้าแบบ LED มาครับมันเป็นไฟฮาโลเจนมาจากโรงงานนะทางแตงครับการอัปเกรดเป็นไฟหน้า LED แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ อันนี้นะครับก็เลือกติดฟิล์มนะครับ คันนี้เลือกติดฟิล์มเป็นฟิล์มแบบเซรามิกนะครับผม เซรามิกของไฮคูนะครับที่แต่งแถมเนี่ยรับประกัน 7 ปีนะ หลุดลอกพองร่อนฟองอากาศเคลมได้หมดเลยนะครับ จุดเด่นของเซรามิกคือมืดนอกสว่างในนั่นเองนะครับ และกันความร้อนได้ดีนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวมีคิ้วกันสาดครับผมกันน้ำฝนนะ ติดให้ครบ 4 บานเลย เวลาจอดรถตากแดดแง้มกระจกไว้หน่อยนึงกลับมาขึ้นรถเนี่ยเราจะได้ไม่ร้อนนะครับผม จุดต่อมาเขาจะเป็นตัวนี้ครับมีเป็นเบ้ารองมือนะครับ คันนี้เลือกติดเป็นเบ้ารองมือแบบ Kevlar ของแท้มิตซูบิชินะครับ ซึ่งอันนะครับมันจะไม่ได้ใหญ่เต็มเบ้ามือจับนะ แต่มันจะเป็นอันเล็กๆอย่างนี้แต่มันก็ดูสวยงามลงตัวไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า Mitsubishi Motor ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของรถคันนี้นะครับก็จะมีเป็นชุดแต่งสไตล์วิกเตอร์นะครับ ซึ่งวิกเตอร์เนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบเป็นท่อคู่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้ด้วยนะครับผม คันนี้ครับมันมีกล้อง 360 องศาอยู่ด้วย ไม่ได้มีแต่กล้องถอยแต่กล้อง 360 องศาแตงติดไว้ก่อนเดี๋ยวแตงพาไปดูด้านในตัวรถนะครับ และตัวนี้นะครับก็ยังมีเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับสำหรับเตะเปิดฝาท้ายนะครับ เพราะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวแตงลองสาธิตให้ดูนะครับ เดินมาเนี่ยครับเตะเข้าไปตรงๆเลยครับ แล้วเอาเท้าออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแกว่งนะครับ เพราะถ้าเกิดแช่หรือแกว่งเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้ามันจะไม่เปิดนะครับผม ตัวฝาท้ายไฟฟ้าครับติดนะครับเป็นแบบพรีเมียมให้เลยนะ มีรับประกัน 2 ปีนะครับออกจากศูนย์นะครับผม และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยตัวฝาท้ายไฟฟ้าจะมีเป็นระบบกันหนีบด้วยนะครับเนี่ยครับเช่นฝาท้ายไฟฟ้าปิดลงมานะครับแล้วก็มีกระทบกับวัตถุใดๆฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยอยู่เป็นแบบคอนโดนะครับที่ความสูงอาจจะไม่สูงมากเวลาเข้าไปจอดรถเนี่ยเราสามารถเซตตั้งความสูงของฝาท้ายได้นะครับเช่นเนี่ยเราอยากให้ครั้งต่อไปมาขึ้นมาแค่นี้นะครับเรากดตัวตำแหน่งที่เปิดปิดฝาท้ายเนี่ยครับสวิตช์เนี่ยกดแช่ไว้เลยครับจนกว่าจะมีเสียงดังตืดนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าดังตืดแล้วครับครั้งต่อไปครับที่ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาครับมันก็จะขึ้นมาตรงความสูงแค่ที่เราเซตไว้นั่นเองครับผมแต่แตงลองสาธิตตอนเปิดให้นะครับสักครู่ครับมาดูกันนะครับว่าตอนขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมาตามที่เราเซตไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมาแค่ตามที่เราเซตไว้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องโดยสารกันต่อครับ ตอนนี้นะครับแตงอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับของตัว Mitsubishi Xpander คันนี้แล้วนะครับคันนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนไปหมดเลยนะเช่นจอหน้านะครับก็เปลี่ยนเลือกใช้เป็นจอ Android จอ Android อย่างที่แตงเคยย้ำเสมอครับว่าจุดเด่นของมันคือเราสามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆครับมาใส่ไว้ในจอได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับหรือแอป YouTube Netflix ต่างๆนะครับแอป Entertainment นะครับเราสามารถโหลดเข้ามาใส่ในตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะซึ่งจอ Android เนี่ยก็จะมาคู่กับจอกลางเพดานครับซึ่งจอหน้าดูอะไรเราสามารถเปิดลิงก์ให้จอหลังคนที่เดินทางกับเราดูด้วยกันได้นะครับผมสำหรับไฮไลท์ของคันนี้นะครับคือมีติดตั้งเป็นกล้อง 360 องศาด้วยครับกล้อง 360 องศาคืออะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นเวลาเราเข้าเกียร์ถอยอะครับภาพอะครับมันก็จะขึ้นนะเป็นมุมมองรอบคันแบบ Bird Eye View เลยนะครับซึ่งจะเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวรถนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวกล้องถอยปกตินะครับแต่เราสามารถเลือกมุมมองกล้องได้ครับว่าต้องการให้ภาพเนี่ยครับมันไปโชว์ที่ณตำแหน่งไหนเช่นด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างนั่นเองแล้วก็กรณีที่เราติดตั้งเป็นกล้อง 360 องศาครับไอตัวกล้อง 360 องศาตัวนี้มันสามารถทำงานเป็นตัวกล้องบันทึกหน้ารถได้ด้วยนะครับจะมีการเป็นเก็บภาพในทุกมุมของตัวรถเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างนะครับทุกมุมมองเนี่ยจะถูกบันทึกไว้นะครับและเก็บไว้ในตัว memory ของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดดูนะครับภาพต่างๆที่มีการบันทึกไว้เนี่ยผ่านตัวหน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับจะมีติดตั้งเป็นแบบ wireless charger นะครับตัว wireless charger ครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วคือเวลาปกติของเดิมรถอธิบายนะครับว่ามันสามารถชาร์จแบตได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าจะชาร์จช้านะครับเนื่องจากไฟรถเนี่ยกระแสไฟมันจะต่ำกว่าไฟบ้านนะครับอันนี้มีการเพิ่มนะครับอัปเกรดเป็นแบบ Quick Charge นะ Quick Charge เนี่ยคือเวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยชาร์จได้เร็วเหมือนไฟบ้านเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว scuff plate กันรอยอยู่ด้านข้างนะครับเพื่อตอนก้าวขึ้นลงหรือลงจากรถเนี่ยก้าวขึ้นหรือก้าวลงจากรถเนี่ยครับช่วยให้มันไม่เป็นรอยนะครับผมตัวสำหรับตัวด้านขอบด้านข้างรถนั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถ Xpander นะครับตกแต่งสไตล์กระจังหน้า X-Phard ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะ สวยหล่อถูกใจกันไหมครับผมถ้าเกิดถูกใจอะครับอยากได้ข้อมูลของรถรุ่นนี้นะทักหาแตงได้โดยตรงเลยครับที่เบอร์ 080 ครับ 983 4771 ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ 080 983 4771 หรืออีกหนึ่งช่องทางครับที่ Line ID นะครับ tanva.s ครับ tanva.s นะครับผมสามารถทักไลน์มาเพื่อขอใบเสนอราคาได้เลยนะครับผมและยังไงอะครับแตงฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Channel ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าครับแตงจะเอารถรุ่นไหนนะครับมารีวิวให้ดูกันอีกคอยฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.